สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ พบพ้อกับช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาเล่นเฮือนน้องอันนี่พี่น้องกับน้องอัง น้องอังก่อ
โอ้ย หมูแดงยังมากลุ่มคบแขนเนาะมึง น่ะนี่ มึงคือบ่หาย หมูแดงมาแต่ไส
เจ้าไปใหญ่เองเจ้าบ่ มาผัดพ้อละสาวพี่น้อง ละสาวเพิ่น
มาคบแขนนี่ บ่ เพิ่นมาแต่ไส
เบิ่ง เบิ่งให้เบิ่งหน้าตาแน่ เห็นแต่ยังน้อยๆ พู้น ว้าย
เป็นตาชั่งคือหยังนี่นะ
ได้จักเดือนละสาว
2 เดือน
2 เดือนกับ 5 มื้อว่าซะ เป็นตาซังเธอเด้ ขาวเฮ็ดอุจ้วยอยู่ เฮ้ย
เออ
ใส่เพิร์ดอีก ใส่เพิร์ดบ่ โอ้ย ไข่น้อยไข่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ได้มาบ้านน้องอันนี้พี่น้อง เออ เพิ่นเฮ็ดหลังคาแหละพี่น้อง เฮือนครัวเพิ่นนะ เพิ่นเฮ็ดหลังคาแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อน้องแทนกินอีหยังนั่นน่ะ เจ้ากินหยังเฮ้ย เอามากินนำแน่
มันหั่นนะ
เฮือนเพิ่นก็ทาสีเรียบร้อย
เอามา
พ่อน้องแทนได้ มันหนึ่งมันพี่น้องเอ้ย
มันกับขนมมก
กับขนมมก จะเอามาแต่ไส จะเฮ็ดบ่
ก็ได้
น้องอันนี้พี่น้องเอ้ย น้องเอิญเพิ่นบ่อยู่ สบายพี่น้องนะแม่มอย
สบายดีพี่น้อง
สิพา สิไปไส
ไปกินเผอพี่น้อง
สิไปกินเผอว่าจ้ะ
เป็นหมวกม่วงนะเนาะ
งามเลยพี่น้องเอ้ย เป็นเฮือนใหม่แล้วเหลือแต่เสาพี่น้องเอ้ย เสานี่บ่ทันได้ทาสี แต่ทาสีนี่เป็นเฮือนใหม่เลยพี่น้องเอ้ย เอี่ยมเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนน้องอันเอิญ เดี๋ยวอีกบ่ดน อีกบ่ดนแม่นบ่อันนี้สิมีงานแต่ง <laughs> เอาผัดสิยิ้มเนาะพี่น้องเนาะ น้องอันนี้ผัดสิมายิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยว
มะม่วงเด้อยู่เฮือนเขาปะเซนน่ะนะ หลายแท้
โอ้ย เสียงดัง
น้องอันนี้กับแม่น้องแทนสิไปซื้อเผอมากินกันพี่น้องเอ้ย มาซื้อเพอร้านนี่เนี่ยพี่น้องร้าน เก่าร้านเดิมพี่น้องเอ้ย ร้านเก่าร้านเดิม เพิ่มเติมคือเธอเนาะพี่น้อง
นะจ๊ะ นะจ๊ะ ให้หมูแดงกินไปแล้ว ขาย โอ้เราสิถามสิ
น้องอันนี้เพิ่นเอาเส้นหมี่พี่น้องเอ้ย
บาท
เฮ้ยเจ้าน่ะเอาเส้นยังเฮ้ย
กูคิดดูเลยเช้าเนาะ
พ่อน้องแทนน่ะมาแล้วกินแล้วได้พี่น้องเอ้ย
เอาเสร็จลงเฮานั่นเด้อของเฮา
มันคือมืดแท้
เจ้าเสร็จยัง
ครึ้มพ้นพี่น้องเอ้ยคือพ้นสิตกนี่ตกแล้วแหละ แต่ตกบ่แห้งตกพอลินลินพี่น้องเอ้ย พออันหนทางลาย เพอน้ำตกพี่น้องเอ้ย แยกน้ำเด้อถุงหนึ่งเด้อ แยกน้ำ เอาซองหลดเอาซองหลดเด้อใส่ถุงน่ะ แยกน้ำเบิดซองถุง แม่น้องแทนสิซื้อมาให้พ่อใหญ่กับละบ่าวพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นกิน
ว้า ยบ้าบุญ
มาแหละพี่น้องคนละถ้วยซองไอ้น้องพี่น้องเอ้ย
อุ้ย เป็นล่น
ฮะ ซองไอ้น้องให้กินแข่งกันพี่น้องเอ้ย ว่าไผสิเบิดก่อน
จะมา
ป้าพอน้องแทนใส่ผงนัวบ่แม่นน้ำตาลนะพี่น้องผงนัวอะไรบางใดนี่
น้ำตาล
ผงนัวนี่คือน้ำตาลพี่น้อง พ่อน้องแทนน้ำหมักหวานเปรี้ยวหวานของพ่อน้องแทน
ว่าดูไหม ถ้าเอาเขาแจกซองฉันยอมหนึ่ง
แม่น้องแทนโบอยากพี่น้องเอ้ย เลยให้น้องอันนี้กินแทน
มองปลาซิวเขาขึ้นมากินง่ายๆเลย
เป็นแนวใดหมกปลาซิว
ถ้าใส่ใส่เขาเป็นมองกุ้งแล้ว คือมองข้ามขึ้นแล้ว ใช่ไหม ขาไปเลย
แซ่บบ่อันนี้
เราใช้นี่ ที่เราใส่ตัวอันนี้อะไรเนี่ย
ซีมือตัวเองสิบ่แซ่บได้จังได เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปซีมของน้องอีกพี่น้องเอ้ย
จืดป่ะ
มีการไปซีมของน้องว่าจืด กินเถิน พ่อน้องแทนสิกัดมักพริก
เอาไปสิกิน
เก็บออกนะกว่าอันนี้นะ มันบังนะ กินบาดในซองไอ้น้อง ถ้วย20 บาทพี่น้องได้หลายบ่ ถ้วย20 บาทพี่น้อง ได้หลายได้อพี่น้องจนเต็มถ้วย ซ้ำเกือบถ้วย10,000ผู้ใดเกือบถ้วยหมื่นผู้ใดพี่น้องเอ้ย
หนึ่ง
หมื่นเก็บได้ประมาณหมื่นบาทได้ เงินหมื่นบาทแม่น้องแทนยังบ่เคยเห็น
กูว่าจะ ขึ้นไปแล้วจิโทรหาบุญน้อม กินปลาน้องมัน
เออปลาเด้
เดี๋ยวสู
ร้ายให้ได้ปลา
น้องอ่ะน้องเอิญจากเพิ่นมาแต่ไสพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้องมาแต่ปักซอง
ไปซื้อหยัง
ไปซื้อบัตรเติมใจ
เอาใส่ว่ามื้อวานก็ไป
ไม่ได้ไป
เออ มาแล้วแม่กินเพิ่น เพิ่นบ่อยากพี่น้องเอ้ย
มีคนจ่ายให้แล้วมากินแล้ว ถ้าอยู่เงินตัวนี้ ถ้าอีแม่ให้ ใช่ อืมพริกนะคือเพชรใช่ปะ
แม่น้องแทนซื้อมาให้พ่อใหญ่คนละถุงกับน้าบ่าวพี่น้องเอ้ย
หาไฟฟ้าเนาะ
ใส่ถุงเมื่อให้เพิ่น
น้องถามอยู่ของกูนะอะไร ถามเพิ่น น้องหา
แซ่บแท้พี่น้องว้าย น้ำลายก็อยากเหี่ยกินอยู่ละโลดพี่น้องเนาะ
มันฝุ่นหาที่ฟ้าให้ตัวละร้อยไป กับตัวละร้อย ปูนะหาที่พันเลย มันน่าจำ มันติดแหละ ติดเดี๋ยวพี่เราติดเจ็ด
ถ้าเป็นระเบียนวันนี้
พริกเกิดมานิดหน่อยหนึง
นกพริกเพชรภาษาสองไอ้น้องวะ
โคตรเผ็ดเลย เอาไปตำได้หน่อย
ตำบ่แซ่บมักพริกอันดิบนะ บ่คือมักพริก บ่คือพริกสุก
ผักพริกแดงๆ มันแซ่บอยู่ ไปใส่ตอน ฮะ
นิดอะไรจากเดือนเลย
5-6 เดือนแล้วเนาะ มันถูกใจ ที่นี่นะ เขาเคย
พากันกินอยู่ละมันหลดเนาะพี่น้อง อาซิเบิร์ดเนาะพี่น้องแม่น้องแทนกับซิเดล่าเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย